คือเป็นสูตร ผมเอามาจับไขว้ ดูดิว่ารอบนี้มันจะออกสักตัวไหมในนี้อ่ะลองแคปไปดู ลองแคปไปดูครับแล้วผมบอกเลยว่างวดนี้ ที่ผมคาดการไว้ที่มันจะมา จะมีสองตัวนี้เพราะว่าสามเก้ามันออกไปแล้วเราก็ตัดออกไป แล้วก็จะมีสามแถวนี้เพราะผมให้เด่นห้าถูกไหมครับเด่นห้ากับสาม แต่ถ้ามันมาเก้าเห็นไหมครับมันจะมีเห็นไหมถ้ามันมาเก้าล่ะ มันก็จะมีเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้าอย่าลืมนะหลวงปู่ศิลาบอกเลขมาเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าอายุท่านเอง เห็นไหมครับมันจะมีแค่นี้ แล้วงวดนี้ผมให้มันเด่นห้า ถ้าห้ามาตัวแรกนะผมวางไว้ให้ก็คือ ห้าสามครับเป็นคู่เด่นแล้วเลขนี้เด่นมากๆไม่รู้ว่ามันไปตรงสำนักไหนไหม ห้าสามสามห้าไม่รู้ว่าเป็นเลขดังไปตรงกับ คนดังจับเลขหรือเปล่าอะไรผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่ได้ติดตามห้าสาม สามห้าแล้วตัวที่สองที่ผมคิดว่าน่าจะมาก็คือ ห้าเจ็ด ตัวที่สามจะมาก็คือห้าแปดครับเพราะว่า ไหลเจ็ดแปดเก้าเอาจับคู่กันเลยส่วนตัวสุดท้ายเป็นเลขดังเป็นเลขที่ดังทุกงวดครับงวดที่แล้วก็มาแต่ว่า แยกกันก็คือเลขห้าเก้าจะมางวดนี้ไหมครับ ส่วนถ้าสามมางวดนี้ เลขที่จะมาจะ ที่ผมคาดการจะมีสามเจ็ดแล้วก็สามแปด เพราะว่าสามเก้าออกไปแล้วสามเจ็ดกับสามแปด แต่งวดนี้มันเด่นสุดมันเด่นห้า อ่ะพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วครับแม่แม่พิมพ์หนึ่งให้ผม แล้วกดขอพิมพ์หนึ่งครับแล้วกดหัวใจมาคนละหนึ่งตัวแล้วผมก็จะปล่อยแล้ว ผมบ่พูดหรอกเลยว่าหวยมันสองตัวใดแต่ว่าเป็นแนวทางซื่อๆผมบ่ใช่พิจารณญาณในการรับชมเอานะครับชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านผมบ่พูดหรอกครับแต่ว่างวดนี้ผมก็มั่นใจคือเก่าผมก็มั่นใจนะครับเพราะว่างวดที่แล้วผมผมบอกแล้วว่าหวยสัญจรมันเล่นยากผมก็เสียดายอยู่เลยเพราะว่ารอบที่แล้ว เลขสายด่วนผมหาสองนะมันบ่ออกมันดันออกซี่สองซี่สองมันเป็นเลขดังนำแล้วเก้าสามผมก็บ่มัก ผมให้ถ้าจำได้นะสายด่วนรอบที่แล้วนะผมเสียดายเองสายด่วนรอบที่แล้วผมสั่งอัดห้าสามให้ระวังห้าสามแล้วก็ห้าเก้าปรากฏว่ามันแยกกันหมดเลย แล้วมันก็ออกตัวเก้างวดที่เราจับเลขปิงปองขอปูได้สามโตถือว่าทะเบียนรถ ป้ายแดงหกเจ็ดหนึ่งหกครับ เออ เดี๋ยวผมจะ อยเบิง มันแยกหมดเลยครับรอบที่แล้วสายดงสายด่วนนะมันแยกหมดเลย มันแยกหมดเลยครับ แล้วเสียดายครับสายด่วนเราให้รอบที่แล้วเราให้ห้าเจ็ดสามแต่มันออกห้าเก้าสาม เห็นไหมครับนี่ มันออกห้าเก้าสามเราให้ เราให้ห้าเจ็ดสามมันก็แยกเราให้ห้าสองมันออกสี่สอง ผมละเสียใจวันรอบนี้ครับเลขออกวันอาทิตย์พรุ่งนี้รอดูลาวพัฒนาเด้อว่ามันสอกตัวไหนมันสิมีมาตัวนึงแท้ๆ แล้วมันจะมีเลขที่มัน <coughs> อ่ะให้เบิ้งอันนี้ เดี๋ยวเขียนทะเบียนรถให้หลายๆคนบอกว่าทะเบียนรถอย่าง ไม่แน่นะทะเบียนรถป้ายแดงอาจสิออกก็ได้เพราะว่ามีไผฮู้ว่ามันสิออกตัวไหนผมก็บ่ฮู้คือกัน ทะเบียนรถครับ ทะเบียนรถเลขหก หกเจ็ดหนึ่งหก เมื่อวานนี้เราตามลาวก็ยังไม่มาแล้ว เอาไปตัดเล่นเอาได้มันก็ได้ไม่ไม่กี่ตัวเพราะว่าเลขมันก็มีสามตัว อืมให้หลายเลยหัวใจขอบคุณแม่ ขอบคุณครับอันนี้นะ หกเจ็ดหนึ่งหก งวดนี้รัฐบาลครับ ฟันห้า มีตัวเหนือความคาดหมายก็คือตัวนี้ครับเตรียมตัวแคป <coughs> สามโตผมบ่ฮู้ว่าเขาสิอันบ่อันเด้อคันได้ไปมื้อนี้ไปซื้อเลย สามโตผมบ่ฮู้ว่ามันสิออกบ่ออก อันนี้ผมให้เป็นแนวทางซื่อๆบ่ฮู้ดอกว่ามันสิออกตัวใดถ้ามักก็ซื้อถ้าบ่มักก็ตาม ผมยาวแล้วเด้อ <laughs> มื้อนี้ไปตัดแล้วเขาบ่ตัดไหมบ่ฮู้คือกันอ่ะแคปครับ งวดนี้ขนมไทยนะครับกับปกใหม่เด่นห้ากับสามอย่าลืมเล่นคู่เด่นห้าสาม งวดนี้มักห้าครับห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าสามเจ็ด เม็ดเดียวงวดนี้หนึ่งห้าเจ็ดครับ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด งวดนี้สามตัวให้หนึ่งห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดห้าแปดสามที่เราเคยแตกสามตัว งวดนี้ผมชอบ มากเลยก็คือห้าหนึ่งใครชอบเหมือนผมไหมมากมากคือกันบ่ หาหนึ่งหนึ่งหากับสามแปดผมมากแห่งแล้วผมเทใจไปที่ห้าเห็นไหมครับห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสาม แต่มักแห่งคือห้าหนึ่ง เห็นไหมครับห้าหนึ่งนี่คือชอบมากๆ เพราะงวดนี้ไม่แน่เลขอาจจะมีหนึ่ง ไม่แน่ครับถ้าถ้าหนึ่งมานะขอให้มาห้าหนึ่งครับ ผมชอบมากเลยงวดนี้เอาแคปอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวผมสิไปแล้ว ตอนนี้สามทุ่มสิบ อ่ะแคปครับ ห้าหนึ่งครับงวดนี้ฟันห้าอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับลองเอาไปเทียบกับสำนักอื่นดูว่าเขาให้เด่นตัวไหนมากมากตัวไหนก็ตามตัวนั้นสีมงคลนะครับจะเป็นสีเขียวแล้วก็สีอ่อนแล้วก็เอ้ยไม่สีอ่อน สีมงคลสิเป็นสีเขียวแล้วก็สีเขียวอ่อนแล้วก็สีดำ โอเคนะครับพรุ่งนี้เรามาเจอกันสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไป ถ้า ดูก่อนนะว่าจะไป แจกของหรือเปล่าถ้าแจกของเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับ แล้วก็ขอบคุณแม่แม่พี่ๆที่ร่วมบุญมา ช่วยทำทำนุบำรุงลานปู่นะครับลานปู่นิลการ ก็ขอให้ได้กลับไปหลายๆได้กลับไปเยอะๆวันนี้ขอให้โชคดีพรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับลาวพัฒนาวันนี้ขอให้เฮงขอให้รวย ใครเบื้องบ่ทันเบื้องย้อนหลังเอาเด้ออยาก ซี เอฟ อย่างก็ ซี เอฟ เอาวันนี้ขอให้โชคดีเด้อลาตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านครับสวัสดีครับ